มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ม่วงมาแล้ว แยกอะไรสิ มาจัดเรียง จัดเรียงมะม่วง โอ้ หน่วยน้อยๆเล็กๆเอามาเนาะ ลูกบ่ค่อยสวยดอกพี่น้อง ลูกดำๆด่างๆ แต่ก็ยังหวานดีอยู่ เก็บมาบ่ม ฝนยังรินอยู่เด้พี่น้อง จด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 อยู่ หัวเหลือง ตาเป็นคนต่อยมายายก็เป็นคนมัก คัดเรียง ลูกเป็นคนหิ้วมา ก็สิได้ฉีดน้ำยาบ่มล่ะพี่น้อง ก็ว่าซั่นมันก็บ่สุกดอก คันสิปล่อยให้เพิ่นสุกเองนี่บ่ได้ หน่วยใดบ่ดีก็คัดออกไว้ เพิ่นบ่ได้บำรุงอิหยังเด้ ปล่อยเป็นธรรมชาติเลย หน่วยใดอ่อนๆก็สิเอาออกไว้นี่ เอาเพิ่นต่อยมาหยังกะด้อแท้ หน่วยบ่หัวแก่หัวเหลือง หน่วยน้อยหน่วยเล็กเพิ่นก่อลงเบิดตัวนี้ ทันได้แก่ก็มี แก่ก็มี หน่วยใดบ่ทันแก่ไว้นี่ก่อน ไปถ้าไปขายเป็นบักม่วงยำ กำลังแซ่บเลยพี่น้อง ตามที่จริงนี่บักม่วงโชคอนันต์นี่เพิ่นสิเป็นบักม่วงยำเด้อ ทางภาคกลาง เขาเจ้ายำขายยำหยังเขาเจ้าสิเอาโชคอนันต์ มีกุ้ง มีหอมแดง เขาเจ้าเฮ็ดเป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง อันนี้ซุมอ่อนก็สิเก็บออกไว้ก่อน เอาแต่นุ่มแก่ เอาแต่ซุมจิแก่ อ่อนๆก็สิเอาไว้นี่ก่อน กำลังเข้าแกน ถ้าบ่มก็บ่หวานดอก เราก็สิขายเป็นบักม่วงยำ หน่วยน้อยหน่วยเล็กก็ต่อยมาเนาะตาเอ้ย เจ้า ลูกขนมาอีกก่อนพี่น้อง ยายก็สิค่อยคัดนั่นล่ะ ค่อยคัด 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 แดดกำลังแอมแซม ฝนก็ริน ยับยับย่อยย่อยอยู่ บ่ค่อยแจ้งปานใดดอกพี่น้อง มืด อากาศมืดมืดนะ ส่ำนี้ล่ะจ้า ถ่าอีกก่อน